แต่เช้าตรู่ สถานีรถไฟพินอุลวินที่ตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 3,506 ฟุต ก็คลาคล่ำไปด้วยชาวต่างชาติจากซีกโลกตะวันตก พวกเขาเหล่านี้ล้วนต้องการเดินทางไปสู่รัฐฉาน โดยใช้เส้นทางของรถไฟสายรัฐฉานเหนือ เพื่อสัมผัสกับกลิ่นอายแห่งวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อยในพม่า ป้ายแสดงเวลาการเดินทางของขบวนรถไฟจากมันดาเลย์บอกว่ามันจะมาถึงที่นี่ในเวลา 8:10 น.แต่นั่นเป็นแค่เพียงการคาดการณ์ ไม่เพียงนักเดินทาง แต่เส้นทางสายนี้ยังเป็นเส้นทางที่คนพม่าใช้สัญจรไปมา รวมทั้งการขนส่งสินค้าระหว่างเมืองด้วย รถไฟจากมันดาเลย์เริ่มเคลื่อนเข้าสู่สถานีพินอุลวินช้าๆ แม้มันจะมาช้าไปราวครึ่งชั่วโมง แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ทันทีที่รถไฟจอดสนิท สินค้าเริ่มถูกขนส่งขึ้นสู่ตู้ขบวนรถไฟอย่างเร่งรีบ สินค้าเหล่านี้ไม่ได้ถูกขนส่งต่อไปยังรัฐฉาน เพราะตู้ขบวนบางตู้ได้ถูกแยกออกไปเพื่อใช้ขนส่งกลับไปยังมันดาเลย์ด้วยหัวขบวนรถจากอีกคันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณว่ารถไฟใกล้เวลาออกแล้ว นักเดินทางส่วนใหญ่เลือกเดินทางในขบวนรถชั้นพิเศษหรือ Upper Class ที่มีเบาะนุ่มและสามารถปรับเอนได้ แต่สำหรับชาวพม่าการนั่งในชั้นธรรมดาดูจะเป็นเรื่องคุ้นชินมากกว่า หัวจักรรถไฟเริ่มทำหน้าที่ของมันต่อไปบนเส้นทางที่อังกฤษได้สร้างขึ้นสำหรับใช้ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ไปสู่จีนเพื่อรบกับญี่ปุ่นและเป็นรางรถไฟเดียวกับที่ทหารญี่ปุ่นเคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อครั้งยาตราทัพเข้าสู่จีน ด้วยความเร็วประมาณ 20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับการเดินทางที่อาจจะไม่สะดวกสบายนักเมื่อเทียบกับรถไฟในประเทศอื่นๆ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครรู้สึกทุกข์ร้อนกับการเดินทางด้วยรถไฟเลยเพราะอย่างน้อยมันคือพาหนะที่สามารถพาทุกคนไปถึงจุดหมายปลายทางได้แม้จะไม่รวดเร็วเหมือนรถไฟความเร็วสูงก็ตาม รถไฟจอดตามสถานีต่างๆเป็นระยะแม้จะเป็นสถานีเล็กๆแต่มันก็แวะจอดเกือบทุกสถานี อย่างน้อยรถไฟพม่าก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่เคยทอดทิ้งผู้คนไม่ว่าจะเป็นชุมชนเล็กหรือใหญ่ มีผู้คนขึ้นลงมากน้อยแค่ไหน เพราะทุกคนมีสิทธิ์จะเข้าถึงบริการของรถไฟได้เหมือนกัน การเดินทางด้วยรถไฟพม่าต้องมีเวลามากหน่อย ในระยะทางเพียง 60 กิโลเมตรเราอาจต้องใช้เวลาถึง 4-5 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมาย ไม่ใช่เพราะรถไฟต้องจอดรับส่งผู้โดยสารตามสถานีต่างๆแต่บางครั้งมันต้องจอดเพื่อรอการสับหลีกจากรถไฟขบวนอื่นที่กำลังวิ่งสวนมา นี่คือปัญหาของทุกประเทศที่มีระบบรถไฟรางเดี่ยวที่ต้องเผชิญเหมือนกัน แม้บนรถจะไม่มีตู้เสบียงแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะคนพม่ารู้ดีว่าการเดินทางด้วยรถไฟต้องใช้เวลานานจึงเตรียมอาหารติดตัวมาด้วย หรือหากไม่ได้เตรียมอาหารมาเองเราก็สามารถฝากท้องไว้กับอาหารของแม่ค้าที่นำขึ้นมาขายบนขบวนรถได้ตลอดเวลา บางสถานีมีแม่ค้านำอาหารมาขายถึงหน้าชานชาลาอย่างน้อยก็มีเวลาประมาณ 5 นาทีให้เลือกซื้ออาหารพื้นเมืองจากพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ได้ รถไฟออกจากสถานีมาแล้ว แม่ค้าบางรายยังติดมากับขบวนรถไฟเพื่อขายอาหารแก่นักเดินทาง จะว่าไปแล้วนี่อาจเป็นบริการเสิร์ฟอาหารถึงที่นั่งของผู้โดยสาร ซึ่งอาจจะหาได้ไม่ง่ายนักบนขบวนรถไฟอื่นๆบนโลกใบนี้ จากพินอูลวินไปตามเส้นทางรถไฟสายรัฐฉานเหนือ คือการเดินทางผ่านเทือกเขาฉานที่มีระดับความสูงไม่น้อยกว่า 1,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล สองข้างทางที่เต็มไปด้วยเทือกเขา สลับกับแหล่งเกษตรกรรม และชุมชนน้อยใหญ่มากมาย นี่คือภาพวิถีชีวิตที่เราหาชมไม่ง่ายเลย หากเดินทางด้วยวิธีอื่น ราว2 ชั่วโมงจากสถานีต้นทาง รถไฟเริ่มค่อยๆไต่ระดับขึ้นสู่ยอดเขาสูง ภาพที่ปรากฏคือสะพานเหล็กขนาดมหึมาที่ทอดข้ามหุบเหวอันกว้างใหญ่ นั่นคือสิ่งที่รถไฟขบวนนี้จะต้องวิ่งข้ามไป สะพานข้ามหุบเขาแห่งนี้คือคำตอบว่าทำไมนักท่องเที่ยวจึงเลือกเดินทางจากเมืองพินอูลวินมาบนเส้นทางรถไฟสายนี้ สะพานก๊อกเต็กสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2442 โดยผู้รับเหมาก่อสร้างชาวอเมริกัน ควบคุมการออกแบบโดยวิศวกรชาวอังกฤษที่ชื่อเซอร์ A.M. เรนเดลร่วมกับบริษัท Pennsylvania Steel Company of London ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสะพานอยู่ที่ 111,200 ปอนด์ในสมัยนั้น วัสดุเกือบทั้งหมดถูกส่งมาทางเรือจากอเมริกาทางท่าเรือย่างกุ้ง โดยใช้เวลาในการประกอบชิ้นส่วนสร้างสะพานเพียง 9 เดือน ทุกอย่างก็แล้วเสร็จ สะพานรถไฟก๊อกเต็กมีจุดสูงสุดที่ประมาณ 102 เมตร มีความยาวทั้งสิ้น 689 เมตร นี่คือทางรถไฟที่สูงที่สุดในอาเซียน และยังสูงเป็นอันดับ2ของโลก สุดปลายสะพาน คืออุโมงค์ที่ขุดทะลุภูเขาไปยังอีกด้านหนึ่ง เป็นสัญญาณว่าเราได้ข้ามเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเขตมันดาเลย์เข้าสู่รัฐฉานแล้ว